พามาเบิ่งงัวพี่น้อง
คุณเอาไปไว้คุณสามแม่
อืม ป๊าด มาส่งมันมักเย็ดเพิ่นพี่น้องทั้งพี่ อืม เดี๋ยวเด้อส้มงัวก่อนเด้อ ส้มงัวก่อน อืมซื้อมาหลายปานใดล่ะงัวเฮานี่แม่ นี่จะตัวแดงๆงามๆ สวนหญ้าเฮาบ่นี่
บ่สวนยางของอันอบตเพิ่นหั่นอัน้เพิ่นอยู่หั่น
โอ เลี้ยงโดนแล้วไปงัวนี่
โดนแล้ว
เลี้ยงเด็กงามๆแบบนี้บ่ พอ
อันนี้อันนี้ลูกมีแต่ลูกมันได้สุกนี่นั่น
โอ้งัวคอกบ่นี่
ว่าคอก
บ่แม่นงัวซื้อมาเนาะ
อันนี้นั่นเอาออกมาหมู่บ้านนี่แม่นั่นแม่แม่อันข้างในนั่น
โอ้ซื้อมาหลายปานใดแม่ข้างในนั่น
ซื้อน้ำอันข้างในนั่นสามสิบหกหมู่บ้าน
อืม
เบิดแล้ว
ไปได้หญ้าใส่ละมาให้มัน
ยาแห้งน้ำบุรีแล้ว
บ่ได้ปลูกหญ้าบ่
อันปลูกอยู่มันบ่ทัน
เฮาปลูกหญ้าหยัง โอ้หญ้าเป็นหญ้าแก่ๆเนาะ
ซื้อมาอยู่กับบ่ทันไปบ้านอยู่
โอ้ งัวลูกคอกเบิดทั้งเบิดบัดนี้
แม่นอันนี้เอื้อน้องกันได้นี่นี่
ป๋าเป็นตัวงามๆ
อันนี้เขาก็ออกวันอาทิตย์วันหัน
ที่ที่ที่แรกเขาซื้อมาเท่าไหร่อันจักจักหมื่นจักพัน
โอ้ย
ใหม่ๆ
ซื้อมาอ๋อมาซื้อมาโดนแล้ว ไม่มีเลยนะ
พ่อบ้านเจ้าซื้อว่าหยังข่อยลืมซื้อแล้ว
ซื้อสำ
เออซ้ำข่อยนึกนึกแล้วนึกอีกอยู่ อ๋อเป็นตัวตัวงามที่แรกก็ซื้อมาจากตัว
ที่แรกก็มีแม่นี่เนาะ
โอ้แม่ข้อขาวๆนี่บ่
ขาวนี่
ซื้อมาหลายปานใดที่แรก
โอ้ยมันโดนหรอกคนบ่ลืมบ่บ่
แต่ว่าได้กำไรเบิดเลยเด้เนาะ
ก็สิได้อยู่ดอก
โอ้ยมันนี่พี่น้องมีแต่สีแดงๆปาด อันอันแม่นั่นแม่แรกมันอันมื้อนี้ลูกเบิดบ่สามตัวนี่
อันอันกับน้องกันนี่
นี่
แม่อันนั้นเอื้อยมันน่ะ
โอ้ให้ลูกดีเนาะ ขายจักเที่ยละไปนี่
ขายออกแล้วเด้ขายอ้ายมันนั่นล่ะตัวตัวผู้มาได้แม่แม่ใหญ่มันอยู่อันอยู่ทงอยู่หน้า
อืม ขายไปแล้วเอาลูกน้อยลูกตัวใดนี่
ลูกตัวข้อไล่นี่ อัน
เอาให้ลูกดีเนาะ
อีกตัวนึงนั่นลูกแม่นั่นนั่นอีกยืนเที่ยงกันอยู่นั่น
บ่
แม่นั่นไปซื้อตลาดได้แม่นั่น
โอ้ซื้อมาจากตลาด
ซื้อว่างปีปีปีไก่
เนี่ยย่ำย่ำเลี้ยงนี่ขังไว้จังซี่เลยบ่ได้ปล่อยจักเที่ย
กับปล่อยอยู่
บ่จะขังโดนมันมันอยากจังเนาะ ต้องปล่อยมันจังบ่จังแม่
กับปล่อยอยู่
โอ้มีแต่ตัวงาม
อ้าอย่าลูกจะพอขึ้นมา
แม่เบิดบ่เราออกมานี่
อันครูตัวนี้ล่ะตัวออกมา
ตัวนี้เนาะ
เพราะว่ามันได้แม่มาก่อนแล้ว
โอ้นี่แม่เนาะ เสียงงามหมูก็มีคือเสียงหมูหน่อย
หมูก็มีทั้งหมูใหญ่หมูน้อยหมูแม่พันธุ์
หมูหมูหยังเลี้ยงหมูหยังอันนี้
หมูขุน
หมูขุนแบบใดหมูดำนี่บ่
หมูขาว
เจ้าเจ้าได้หยังเกี่ยมัน โอ้ หมูขาวก็มีพี่น้อง อู้หมูขุน โอ้มันพอขายแล้วตัวนี่แม่ เนาะ มีโรงสีพร้อม
มีลูกสีความเลี้ยงหมูความ
โอ้เจ้าเอาเอาเจ้าเอาหน่อยมาเจียมันแม่ เอากากสดหน่อยไหม
เขากากสด
อันกากมันนั่นก็เป็นกากสดที่ข่อยเอามามันเป็นเปลือก ตัวเป็นกากสดเขาเจ้าเลี้ยงหมูอันนี้อ้วนดีอยู่เด้ แต่ว่าเฮามีโรงสีเนาะในการอยู่
อันนี้ก็
อืม
เขานัดว่าวันที่สิบแปดเป็นสิมาจับ
โลโลโลเท่าใดนี่ให้มันขายนี่
ว่าหกสิบห้านี่ล่ะหรือสิขึ้นหรือสิลงจังไรเขาก็ว่าท่านหูจัก
โอ้หันหกสิบห้าแล้วมันพอขายอยู่มันก็ถือว่าราคาขึ้นได้เนาะ
ขึ้นแล้วราคาขึ้นแล้ว
แต่เก่ามันห้าสิบมันบ่
ห้าสิบห้าสิบห้า
มันไผมาเอาแต่เก่า
ตาต้น
โอ้ซ้ำนี่ร้อยเลยเด้เนาะ
เพราะว่าร้อยแล้วละ
เป็นเป็นหมูคอกบ่นี่
หมูคอกแม่ลูกซุปนั่นแม่นั่น
โอ้เลี้ยงหมูคอก
อันซุปนี่เอื้อยมันได้นี่เอื้อยซุปนี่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 
นี่บ่
อยู่สองคอกนี่เอื้อยซุปนี่
โอ้นี่เนาะ เอามันมันมันได้ดีบ่เลี้ยงหมูนี่
ก็โอ้ย
แต่แต่หมูเจ้าเคยเลี้ยงไหม
ก็ได้อยู่ดอก
อืม
พอได้จับได้บายน้ำมันนี่ล่ะ
เนาะ พูดอ่ะ
มาแล้วเขาทางนั้น
ซื้อซ้ำเนาะข่อยลืมซื้อแล้ว <laughs> เออ
เออมื้อนี้ล่ะ
ก็พ่อหมู่บ้านก็พ่อกันอยู่ โอ้มีแต่ดากบางไง
ขายเขาละสองตัวนี่อัน
อืมนี่พี่น้อง
ซื้อกับเขาวขาย
หมูกับมีแต่ตัวงามๆงัวกับงัวงามๆแม่มีแต่ตัวงามๆ แม่นี่ก็ม่านเนาะ
แม่นี่ล่ะแม่อันแม่ใหญ่หมู่นั่น
แม่โคนมาเลยบ่นี่
แม่โคตรมันน่ะล่ะแต่ เบิดอะซุ่มนั่น
โอ้ ป๊าด มีแต่ตัวงามๆยังว่าลืมซื้อคืดคืดคืดอยู่
พอสำมาสิได้พอสำเนาะ
เออ คืดบ่ออกคืดแล้วคืดอีกอยู่
เออ
อืม โอ้หมูก็เลี้ยงเนาะ เลี้ยงโดนแล้วไปหมูนี่
หมูนี่ห้วยว่าพื้นหมูนี่เลี้ยงมานี่เป็น สิบกว่าปีกันจะบ่ว่าแปด
แสดงว่าพร้อมกับ
โอ
เศร้าปีพุ่นแล้ว
ที่เฮา
้มันกินมันบ่นี่
ยังบ่ได้ทดลองจังว่าได้ ไป สั่งมานำเลยอยากให้งัวกินแหน่อยากให้หมูกินแหน่นี่เราลองลองเบิ่ง
โอ้ หมูมัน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 สิเป็นอีกแบบหนึงเด้
เป็นแป้ง
เป็นแป้งมื้อนี้เจ้าบ่สั่งเอามานำแป้งก็มีอยู่หั่น
แม่นบ่ แต่ว่ายังบ่ทันเคยให้กินซุมนี้
จอดไล่ไปไหน
บ่
หมูนี่
มาอยู่
เขาเขาเจ้าสิเอาสมใส่กับห้ำใส่หัวอาหารโอ้กินดีเด้ แป้งนั่นแป้งนั่นแป้งนั่นกากสดมันมันสิเป็นแป้ง
เนาะ
เอามาคั้นใส่กันโอ้ยคัก พอไปส่งอยู่ห้างอันบึงกาฬเขาใส่แต่อันนี้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิทดลองเบิ่งอยู่
เป็น เออเป็นแป้ง
ครับครับยังบ่ได้เข้าใจในจุดนี้เพราะว่าสั่งมาว่า
โอ้
เขาจะเรียกตั้งแต่
ให้งัวกินก่อน
เออตัวนั้นตัวนั้นเป็นของงัวตัวของหมูต่างหากมันสิเป็นของหมูต่างหากเขาเจ้าสิเอามาสมใส่กับอันห้ำหัวอาหารนี่ล่ะ
เนาะ
อ้วนดีเด้ล่ะ
อืม
เขาเจ้าก็ใส่ประจำอยู่
มันเลี้ยงแบบง่ายๆบ่อยากให้มันขาดคอกนะบ่ได้ขุนอีหยังใส่หัวอาหารอีหยังมากมายนะ
โอ้ อืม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 
เพราะว่าเลี้ยงแบบธรรมชาติ
นี่แหละเขาเจ้าสมสมใส่อันนี้ล่ะสมใส่หัวอาหารอันนี้ล่ะ
ของก็ว่ากันไป แต่ว่า
เอาห้ำใส่แน่เอานี่ใส่แน่หัวอาหารเนี่ยเขาก็ใส่ เห็นเขาเลี้ยงเขาหยอดน้ำมันพืชสักหน่อย เขาให้มามันจังผิวมันยังดีว่าซั่นผิวมันจังบ่แห้ง
นั่นน่ะ
นั่นออก
มันก็อยากอยากมีความรู้ในจุดนั้นล่ะ
กะแม่กะ
อืมอืม
จักไปอยู่กูมอง
ตายบัดสิได้เศร้า
ซ่าเขาเจ้าเอาไปเขาเจ้าใส่ที่แรกเขาว่าบ่กล้าใส่บัดบัดใส่แล้วบัดเขาสั่งประจำ
ปีตะเลียงใหม่ๆน่ะ แม่ โอ้ยเขาเจ้า
เออ
เจละห้าสิบสอบห้าสิบสอบอยู่อันฟาร์มหมูใหญ่ๆนั่น
จกให้ ตาย ตายอันห่วย
แม่น
แต่ว่าเขาจะใส่หลายเกิน
อันนี้มันมัน
หลายปีน่ะลูกหลายอยู่
บ่ได้ซื้อลูกหมูดอกก็คือเอามัน
โอ้
ผลิตอยู่นี่นะคือคือแม่น
หมูเจ้าของ
บ่ได้ซื้อลูกหมูเลี้ยงเดี๋ยวกับตัวนี้ก็คลอดแล้วนี่
อืม นั่นเนาะ
เดี๋ยวกับตัวนั้นก็คลอดแล้วเขาเลี้ยงบ่ทันบ่ทนดอก
เลี้ยงเลี้ยง เลี้ยงหมูคอกเนาะ
แม่นหมูเขาก็เลี้ยงแบบซึ่ง เขาเลี้ยงงัวนี่ล่ะ
อืมอืมอืม
คือมันก็หมุนเวียนกันไปอยู่ในจุดนี้ล่ะลงทุนหลายมันก็จังได
อืม เนาะ
เขาบ่ได้ไปส่ง อันนั้นปานใดอันนี้เพื่อให้บ้านเป็นการเป็นงานเป็นบุญเป็นหยังเขาก็จังได้ก็เขาปันให้จังซี่นะ
อืมแล้วเที่ยก็เขาจะก็มายกคอกไปเนาะ
แม่นเขาเจ้าก็
โง่มาหางัว
คือคือสุดท้ายแล้วก็มันก็ต้องส่งเฒ่าแก่เพิ่นอยู่แล้วล่ะ
อืมพวกเขียงเนื้อเนาะ
อย่างเนี้ยเพิ่นเพิ่นก็มาเอา
ซ้ำนี่ก็พอออกเลยเนาะ
ก็ มันออกได้แล้วซ้ำนี่เขาเจ้าก็นัดมือมาเอาแล้วล่ะนี่
โอ้ย
เพราะมันมันอายุมันได้แล้วสี่เดือน แล้วสี่เดือนปลายแล้ว
อืมอืม
คุยมาเห็นสะอ่อน
เต็มที่เลยนี่
มันมัก มันเห็น
ผมว่าก็จะได้ร้อยแล้วล่ะ
แต่ว่า สะอ่อนแต่งัวน่ะแม่ พี่ลึกหรืองัวไปได้แม่ไหนงัวมางามเถอะ
งัวมันนี่มันหน่อยได้อยู่ทงอีกสามเนี่ยอยู่ทงน่ะ
อยู่ทงก็มีอีก
อยู่ทงอีกสาม
โอ
ม่าน้อีกสามม่านอยู่ทงทุ่มนั่นมันมันเป็นงัวเดียว
มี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 คอกเข้ามาอยู่พุ่น
แม่นครับนี่มี
โอ้พี่น้อง
อยู่หลังตลาดเนี่ยเด้ที่เลี้ยวเข้าไปมันเป็นป่ากล้วยนั่น
โอ้อยู่นั่น
แม่นนั่นน่ะอยู่นั่นล่ะงัวอยู่
อืมนี่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ
แต่ว่าก็จะเอาไม้ทดลองเบิ่งให้มันกิน ให้มันนั่นอยู่นี่งัวก็เกิดอยู่เองนี่นี่บ่ได้อันนั้นเด้นี่
เออมันก็ โอ้งัวคอกเข้าบ่แม่นงัวซื้อมา
แม่นงัวคอกขยายไปอยู่นี่เกิดเอง
อืม นี่พี่น้องมาส่งมันเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งงัวงามเพิ่น เลี้ยงแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่มีแต่ตัวงามแดงครึ่งอยู่นี่แม่ มันงัวขี้ลายเด้ นี่เพิ่นซื้อมาแม่แรกเพิ่นว่านี่ลูกมัน บ่เกี่ยวกับราคาอันถือราคาแพงคุณพี่น้องเฮาซื้อเฮาเลี้ยงเอาลูกมันนั่น บ่เป็นราคามันก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้เพราะว่าเฮาเลี้ยงเอาลูกมัน